สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Odin Valhalla Rising นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามานะครับ หากล่องกาชา 10 กล่องนะครับของเมือง2นะครับผมของเมืองโจทันฮามนั่นเองนะครับผม โอเค ไปเราไปหากันดีกว่านะว่า 10 กล่องอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยครับ ตามผมมาเลย กล่องแรกนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเรามาถึงเมืองโจทันฮามแล้วเนี่ยเราจะมาพบราชายักษ์นั่นเองนะครับ กล่องแรกนี่ก็คือมันจะอยู่ตรงข้างๆราชายักษ์ตรงนี้เลยนะ ซึ่งผมเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมืองนี้ก็มี 10 กล่องนะครับ ทั้งหมดนะครับผมไปจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็จะอยู่ข้างล่างนะ พอเราเดินมาที่ยักษ์ใช่ไหมทางขวานะครับ ทางขวามันจะมีแง่งอยู่นะ มันจะมีแง่งอยู่ผมหาแง่งก่อนนะครับ มันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้จิ๋งกระจึงนึงนะครับ มันเป็นแง่งเนาะ แล้วก็เราก็ลงไปนะ บินดีๆนะทุกคน บินดีๆ บินลงไปครับ มันจะมีแง่งกระจึงนึงนั่นแหละนะครับ นี่เห็นไหม พอลงมาแล้วปุ๊บกด F นะ กระโดดลงมาได้เลย แล้วก็เก็บอย่างง่ายดายนะครับ นี่นะครับผม เก็บไปเลยเพื่อนๆนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปมันจะอยู่ในเมืองนะ อยู่ในเมืองนะครับ มันจะอยู่บนนี้นะครับผม ไป เราวาร์ปเข้าเมืองกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราวาร์ปกลับไปเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเราเก็บไปกล่องหนึ่งแล้วใช่ไหม ตอนที่เราเข้าเมืองโจทันฮามมันจะเหลืออีกทั้งหมด 9 กล่องก็รวมเป็น 10 กล่องนะครับผม ไปแล้วก็วิ่งไปจุดตรงนี้นะครับ เพื่อจะปีนป่ายนะครับ เพื่อจะปีนป่ายขึ้นไปข้างบนเนาะ วิ่งไปเลยครับนี่วิ่งมาถึงจุดแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็ปีนป่ายขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไปเลยนะครับ นี่ ไปครับ ตามผมมาเลยนะครับทุกคน กระโดดปีนมันจะเร็วกว่านะ กระโดดปีนมันจะเร็วกว่านะครับ ปึ๊บ ไป ไป นี่นะครับผม อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อยู่ข้างบนนี้เลยนะ แล้วก็เก็บไปเลยครับ อยู่บนนี้เนาะ นี่บนนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อไปมันจะอยู่ตรงสะพานนะครับ อยู่ตรงสะพานตรงนี้นะครับ ให้เราหันนะ ให้เราหันมุมกล้องมาทางซ้ายนิดนึง นี่ประตูเห็นประตูไหมครับ ก็บินลงไปเลยนะครับ บินลงไป บินลงไปปั๊บ แล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ปั๊บ ปั๊บ กล่องมันจะอยู่ ข้างล่างตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะครับ บินลงไปครับ นี่เห็นไหม มีคนมาเก็บด้วยนะครับ แล้วกระโดดลงไปเลย ปั๊บ เก็บครับผม ไปครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนะครับผมจะอยู่ตรง บอสตัวนี้นะครับ บอสตัวนี้นะครับ ให้เรา fast travel นะครับ บินไปเลย ปั๊บ พอมาถึงบอสแล้วเนี่ยนะครับ บอสจะยืนอยู่ใช่ไหม ให้เรา ไปทางซ้ายนะ เลาะซ้ายไปนะครับ เลาะซ้ายอย่าไปยุ่งกับมันนะครับผม หรือว่าอยากจะตุยก็แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วก็ปีนเห็นไหม เห็นแสงข้างบนไหมครับ นี่ ปีนขึ้นไปเลย นี่นะครับ เก็บเลยครับ ปั๊บ เก็บเรียบร้อยนะครับ นี่เนาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ กล่อง แล้วก็จุดต่อไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องจะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้นะ แถวๆนี้ จะว้ามาตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ จะตรงไหนก็ได้เนาะ ผมมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ไป แล้วก็วิ่งเลาะนะครับ วิ่งเลาะ วิ่งไปเลยครับ วิ่งเลาะซ้ายไปนะครับ ปั๊บ นี่ เมืองหิมะนะ เมืองหิมะ นี่ หิมะเต็มเลยนะครับ ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปปั๊บ กล่องมันจะอยู่นี่นะครับ เห็นเลยนะครับ เป็นแสงๆก็เก็บนะครับ เรียบร้อย ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับ จะมาตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม แล้วก็จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปมันจะอยู่ตรงบอสนะครับ แถวๆนี้ แถวๆนี้ แถวๆนี้นะครับ ไปกันเลย ให้มันวิ่งไปเลยนะครับ ให้มันวิ่งไปเลยนะครับ ให้มันวิ่งไปตรงบอสนะครับ ที่เรามาร์กไว้ตอนแรกเลยนะครับ พอเราวิ่งมาตรงบอสแล้วเนี่ย เห็นหอคอยนี้ไหมครับ นี่หอคอยนี้ขึ้นไปเลยครับผม ขึ้นไปข้างบนครับ ไป กระโดดขึ้นไป ปีนขึ้นไปเลยครับ ไต่ขึ้นไป นี่นะครับผมกล่องมีคนมาเก็บด้วยเห็นไหม เก็บเลยครับ ไป แล้วก็จุดต่อไปนะ จุดต่อไปนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แอบอยู่นะ ไป เราว้าไปตรงนี้เนาะ ไป บินไปเลย แล้วก็ตรงไปครับ ตรงไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นดาบตรงนี้ก็ตรงไปเลยครับผม โครงกระดูกใหญ่มากนะเพื่อนๆดูดิ โอ้ดูหัว มันไม่ใช่ยักษ์แล้วอ่ะผมว่านะ มันเป็นไททันหรือเปล่า ผมว่ามันใหญ่เท่าไททันได้นะ ไอโครงกระดูกเนี่ย ดูดิ โอ้โห อลังการมากนะครับ นี่เห็นไหม พอโตมาปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเห็นแสงตรงนี้เก็บได้เลยนะครับ ไปครับผมจุดต่อไปนะครับ นี่กล่องเดี๋ยวดูจุดก่อนนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ จุดต่อไปจะอยู่บนนี้นะครับ บนนี้ บนนี้ ไปว้าไปตรงนี้ครับ โอเค พอวาร์ปมาถึงปุ๊บนะ ให้หมุน หมุน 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 มันจะเห็น เนี่ย มันจะเห็นเสานะครับ เสา ไป เราไปเลยครับ มันจะอยู่ตรงนั้นแหละนะ ข้างบนเสานะครับ ปั๊บปีนขึ้นไปครับ ปีนไปเลย อึบ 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 เห็นแสงไหมครับนี่ไง เรียบร้อยมาถึงแล้วนะครับก็เก็บนะครับ โอเค ดีนะจุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นเสาเนาะโอเคจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนะครับผม จะอยู่ ผมมองไม่เห็นแดดมันไอเนี้ย อะไรอ่ะมันบังนะ เงามันบังมันจะอยู่แถวนี้มันจะอยู่แถวนี้ ไป มาไปตรงนี้นะ เงาแดดมันบังนะเมื่อกี้ผมไม่เห็น <laughs> โอเค นะดูก่อนนะว่าทิศไหน อ่ะนี่เฉียงนี้นะเฉียงนี้เราต้องไปเฉียงซ้าย เฉียงซ้ายนี้ไปครับ วิ่งไปเลย โอเคแล้วก็ปีนขึ้นไปนะปีนจากตรงนี้ก็ได้นะครับปีนจากตรงนี้ก็ได้นี่ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเลยนะครับ ฮึบ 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 นี่เห็นไหมเห็นแสงไหมครับ เก็บเลยนะครับ โอเค มา อยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นแง่งนิดนึงครับ เงามันบังนะเงามันบังว่าแสงแดด <laughs> มันจะอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆโอเค เรามาดูกันนะว่าได้ทั้งหมดนะครับครบหรือเปล่านะครับ นี่9ใบเนาะ9ใบเพราะว่าข้างพระราชาผมเก็บไปแล้วนะครับ ใบแรกนะครับข้างพระราชากล่องแรกเลยนะผมเก็บไปแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมาเมือง2เนี่ยผมว่าเก็บกันทุกคนนะครับเห็นแล้วคันไม้คันมืออยากเก็บแน่นอนนะครับ โอเคเรากลับเมืองครับ แล้วก็พอเราเก็บครบทั้ง10แล้วใช่ไหม พอเราเก็บครบทั้ง10อ่ะมันจะได้ ในส่วนของความสำเร็จมาให้เพื่อนๆนะ แบบนี้นะครับ นี่กดที่ถ้วยนี่ครับมันจะได้ ในส่วนของกาชาสุ่มสัตว์ 3 แล้วก็สุ่ม skin 3 นะครับกดรับมาเลยนะครับ อันนี้คือเก็บครบนะครับ ทั้งหมด 10 กล่อง 10.10 ใบนั่นเองนะครับผม นั่นแหละนะ โอ้แหลกแหลกครับแหลกคนเยอะครับ คนเยอะมาก คนเยอะขึ้นทุกวันนะครับ มาเราไปเปิดกันดีกว่า จุดเดิมไหน เรายืนตรงไหนเมื่อกี้ ตรงนู้น เราไปเปิดกันดีกว่าครับ โอเค คนเยอะขึ้นทุกวันจริงๆครับนะ ต้องยอมรับเลยว่าต่อคิวกันนานนะครับ ต่อคิวกันนาน มา เรามาเปิดกันดีกว่าครับ มาดูกันว่าผมได้อะไรกันบ้างนะครับ เต้นไปเลย มาครับ เปิดทีละใบนะครับ คอนเซปต์เดิมทีละใบนะ แต่ว่าผมจะเปิดแบบ skip นะครับ ทีละใบแบบ skip เนาะ ผมจะไม่เปิดหมดทีเดียวนะครับ เพราะมีคนกล่าวไว้ว่ามันจะได้ของดีเป็นไง เขียวมาใบแรกเลยเป็นไงครับ มา เขียวต่อมาต้องมาแล้วล่ะ เขียวต่อมาต้องมาแล้วล่ะ นี่เป็นไง มันทีละใบครับผมทีละใบนะ มีคนบอกมา มีเพื่อนๆบอกว่าทีละใบดีที่สุด ผมก็เชื่อไง ผมก็เชื่อเขาก็มา ผมก็เชื่อนะครับ ผมก็เชื่อ มา สคริปต์ไปดิ โอ้โห ขาว นะครับ สลับกันเปิดนะ เปิดไปเปิดมานี่แหละครับ เพื่อนๆ เอ้ย อันนี้กดไม่โดนเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย เด้ง แพ็คเด้งว่ะเพื่อนๆ แพ็คเด้งครับ ปิดไปนะครับ แพ็คเด้งก็ปิดไป เรามันสายฟรีนะเพื่อนๆ สายฟรีนะครับ มา โอ้โห มาครับ โอเค มาครับ โอ้โห ขาวว่ะ มา เขียวใบสุดท้าย ใบสีเขียวมันจะสุ่มขาวกับเขียวนะทุกคน ส่วนใบเนี้ยมันจะสุ่มถึงขั้นทองนะ สุ่มถึงขั้นทองเลยนะครับ นี่ใบนี้ ถ้าเพื่อนๆโชคดีก็จะได้ในส่วนของฟ้าม่วงนะครับ หรือจะโชคดีขั้นสุดคือทองนะเพื่อนๆ โชคดีขั้นสุดคือทองนะเพื่อนๆ มาครับ ทีละใบเหมือนเดิมครับ ทีละใบแบบสคริปต์ครับผม โอ้โห ขาวจั๊วะ <laughs> ขาวจั๊วะ มา สกินกันต่อ มาครับ โอ้โห โอ้โห เขียวได้อยู่ เขียวได้อยู่นะ เขียวก็ไม่แย่นะครับ เขียวก็ไม่แย่ มาครับ โอ้โห ขาว ไปกันต่อครับผม โอ้โห ขาว 2ใบสุดท้ายเพื่อนๆ 2ใบสุดท้ายเนี่ย มาใบสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ขาวจั๊วะนะครับ ขาวจั๊วะเลย <laughs> โอเค ก็ได้จะได้ในส่วนของ stat นะ stat มาเพิ่มก็ ดีมากครับ ดีมากนะครับ stat เกมนี้หายากอยู่นะ นะครับ นี่สายฟรีของผมอ่ะ ผสมสัตว์กันหน่อย ผสมสัตว์กันหน่อย มา ลุ้นเขียวเพื่อจะขึ้นฟ้านะครับ ลุ้นเขียวเพื่อจะขึ้นฟ้าไปครับ เปิดทีละใบมาดิ เอ้ย สามเบ้า สามเบ้า สาม สามเพื่อนๆ โอ้โห ขอฟ้าสักตัวได้ปะ ขอฟ้าสักตัวได้ปะ ขอฟ้าแหละ ขอฟ้าสักตัวนะมา โห ได้ไหม โอ้โห เขียว โอ้โห เสียดายอ่ะ เสียดาย เสียดาย โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มา skin ส่วน skin นี่ก็ อ่ะ มีเท่านี้ก็ผสมไม่ได้นะ ผสมไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้ความสำเร็จมานิดนึง โอเคครับผมก็ คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ ถ้าชอบใจนะครับ ก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม ก็ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ